วาไปสักวันหนึ่งเลือกมา
พี่เจ้าของเบิ้งคิวงานขายอันนี้คือคิวงานนะตั้งแต่วันนี้ไปถึงปีหน้าก็เลย
แล้วทำไมอ่ะเบสกับคิวงานอะไรมันสำคัญกว่ากันแค่นั้นแหละ มันไม่ต้องโชว์เลยคือแบบ มันต้องเลือกแล้วอ่ะเข้าใจปะ ห้าหกเจ็ดสักวันหนึ่ง
กลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะคุณผู้ชมสำหรับสาวเบสคำสิงห์และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือหนุ่มบิ๊กธิติวุฒิค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยขึ้นไลฟ์ด้วยกันในบรรยากาศชิลๆปกติเหมือนที่ทำกันประจำค่ะแต่ไลฟ์ครั้งนี้นะคะถูกชาวเน็ตบางกลุ่มค่ะตัดช่วงหนึ่งของคลิปนะคะไปลงจนกลายเป็นเรื่องไปซะอย่างนั้นในคลิปต้นเรื่องนะคะที่ถูกตัดไปลงเป็นตอนที่สาวเบสเนี่ยหยอกหนุ่มบิ๊กค่ะว่าให้เลือกสักวันหนึ่งทางด้านหนุ่มบิ๊กนะคะก็ได้หยิบคิวงานตัวเองขึ้นมาโชว์ซึ่งในคลิปนะคะหนุ่มบิ๊กก็ได้บอกว่าคิวงานเนี่ยมีตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าค่ะสาวเบสก็เลยถามแบบหยอกๆว่าแล้วทำไมอ่ะเบสกับคิวงานอะไรมันสำคัญกว่ากันไม่ต้องโชว์เลยมันต้องเลือกไงเข้าใจปะแต่พอคลิปถูกตัดออกไปจากบริบทรอบๆนะคะก็ทำให้หลายคนเนี่ยตีความไปผิดว่าดูเอาแต่ใจมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่กลายเป็นจุดเดือดระอุว่าสาวเบสเอาแต่ใจเกินไปเดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังคลิปกันก่อนเลยค่ะ
วาไปสักวันหนึ่งเลือกมา
พี่เจ้าของเบิ้งคิวงานขายอันนี้คือคิวงานนะตั้งแต่วันนี้ไปถึงปีหน้าก็เลย
แล้วทำไมอ่ะเบสกับคิวงานอะไรมันสำคัญกว่ากันแค่นั้นแหละ มันไม่ต้องโชว์เลยคือแบบ มันต้องเลือกแล้วอ่ะเข้าใจปะ ห้าหกเจ็ดสักวันหนึ่ง แต่การหาคิวทำไมมันเครียดขนาดนั้นเนาะ คิวทองเลยขนาดนั้น
ซึ่งชาวเน็ตท่านนี้นะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่เห็นคลิปนั้นไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะคะได้คอมเมนต์เข้ามาว่าเอาแต่ใจเกินไปหลังจากที่สาวเบสนะคะได้เห็นคอมเมนต์นี้ค่ะไม่ปล่อยผ่านค่ะคุณผู้ชมตอบกลับทันทีแบบแซ่บๆได้ใจสุดๆเลยค่ะบอกว่าดูไลฟ์เต็มด้วยค่ะบอกว่าให้ไลฟ์เช้าเย็นไปทำงานคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปเชียร์ที่คอนเสิร์ตต่อด้วยค่ะอย่าเอาแต่ด่าเถอะยิ้มบ้างชีวิตบอกเลยค่ะว่าชัดเจนแรงพอดีและได้ใจแฟนๆสุดๆหลังจากคอมเมนต์ของเบสนะคะถูกแชร์ต่อแฟนๆที่ดูไลฟ์แบบเต็มๆก็พากันเข้ามาแก้ต่างให้เบสทันทีค่ะเพราะรู้ว่าบริบทจริงเนี่ยมันต่างจากคลิปที่ถูกตัดไปมากคอมเมนต์ที่แฟนๆเข้ามาพิมพ์นะคะก็จะมีประมาณว่าคำตอบเลิศมากอย่าไปยอมให้คนที่ไม่ให้เกียรติเราว่าเราฝ่ายเดียวและมีคอมเมนต์ต่ออีกค่ะว่าเออมันต้องแบบนี้ฉันผู้ดูไลฟ์สดน้องเบสอยู่เขาก็บอกแบบนี้ว่า รับงานไลฟ์ช่วงบ่ายแล้วเย็นจะไปดูคอนเสิร์ตด้วย เนี่ยหาว่าพูดใส่เขากันจริงๆเลย สิบเต็มสิบไม่หักขานี่สิลูกสาวนักมวย ต้องแบบนี้ค่ะน้องเบสสุดยอด บอสไม่ต้องกลัวมีเพื่อนเบสคุ้มครองเต็มที่ ดูหมัดซะก่อนว่าหนักแน่นขนาดไหน ดึงใจดึงสติกลับมาอยู่ที่การทำงาน ไม่ต้องไปสนใจสิ่งต่างๆที่ผ่านมาอีกนะคะ เริ่มต้นใหม่อย่าลืมคำที่เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวนี้เราเป็นดาราแล้วนะคะ และยังมีคอมเมนต์อีกมากมายค่ะ ทั้งเอาใจไปเลยน้อง ต้องแบบนี้มันได้ดั่งใจแม่ยิ่งนัก ลูกสาวฉันสุดยอด เลิศจ้าชอบน้องเบสเวอร์ชั่นนี้ จือบอสู ชอบน้องเบส ดึงสติบิ๊กมันต้องแบบนี้แหละ คนรักกันต้องเตือนกัน บรรยากาศในคอมเมนต์ตอนนั้นนะคะ คือเชียร์สาวเบสกันสุดตัวเลยค่ะ บางคนนะคะยังชมด้วยค่ะว่าสาวเบสเนี่ยโตมากในการตอบโต้ไม่หลุดไม่แรง แต่ฟาดเนียนๆแบบจบทุกดราม่า เรียกได้ว่าเรื่องนี้สรุปได้สวยๆว่า อย่าดูคลิปตัดต่อแล้วตัดสินคนจากเศษเสี้ยววินาที และแน่นอนค่ะสาวเบสฟาดทีเดียว ดับไฟเม้นแซะไปหลายกองเลยทีเดียวค่ะ